เมืองมหาสารคามน้ำท่วมนัก ล้นทะลักท่วมซอยทั้งน้อยใหญ่ ฝนจะตกมากน้อยไม่เป็นไร น้ำเต็มใจบริการท่วมบ้านเรือน <laughs> โอ้คือท่วมบ่แท้ อ๋อ สงกรานต์ สงกรานต์อย่างปลอดภัย เฮาเล่นน้ำโดยการขี่รถตากฝนเอา มันจั่งบ่ติดโควิด อ๋อ ปั๊บ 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 น้ำท่วม เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนะครับ โอ้โห ทำไมท่วมเยอะเลย เห็นน้ำไหม น้ำมันระบาย น้ำไม่ได้ท่วม เขาเรียกว่าน้ำรอระบาย
นั่นมันคือน้ำฝน
ใช่ ใช่ครับ มันไม่ได้ท่วม มันรอระบาย แต่มันระบายนานนิดหน่อย
แถมมันก็ตกนานด้วย
ตก ปอๆ แป๊ะๆ ไป แต่ว่าตกนาน
น้ำป๊อกป๊อกแป๊ะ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 
ใช่